อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัด ชายแดนภาคใต้เห็นว่าวันก่อนเนี่ย มันเกิด เหตุเผารถบดถนน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อคืนเผาอีกรอบนึงแล้วเหรอสตางค์
ใช่ค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ช่วงเวลาประมาณตี 2ค่ะสภ.ยะรังนะคะ ก็ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถแบ็คโฮค่ะ ที่จอดอยู่บริเวณสถานที่ก่อสร้างถนนหมู่ 1 ตำบลประจันอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของเหตุการณ์เผารถแบ็คโฮที่หลังๆมานี้รู้สึกว่าจะเกิดขึ้นบ่อยนะคะ รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับผมไชยยงค์อยู่ในสายแล้วครับ
พี่ไชยยงค์คะสำหรับความคืบหน้ากรณีเผารถแบ็คโฮที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ บีอาร์เอ็น เขาเผารถแบ็คโฮอีกแล้วเหรอคะทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคะ
ครับนะคือตอนนี้นะครับยังอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ยะรังนะครับเพื่อที่จะหาสาเหตุและก็เพื่อที่จะหากลุ่มคนร้ายนะครับก็มีการไล่กล้องวงจรปิดอยู่ตั้งแต่หลังเกิดเหตุแล้วครับนะครับว่าคนร้ายเนี่ยเป็นกลุ่มไหน
ค่ะ
หรือว่า <coughs> แล้วก็สาเหตุเนี่ยครับมาจากความขัดแย้งเรื่องอื่นหรือเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงหรือไม่นะครับ อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าในพื้นที่วันนี้นะครับ ถ้าถามถึงขบวนการ บีอาร์เอ็น เนี่ยครับว่ามีการเรียกค่าคุ้มครองจากบริษัทนะครับหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดต่างๆที่เข้าไปรับเหมาทำงานสร้างถนนสร้างฝายน้ำและก็สร้างชลประทานในพวกนี้ครับ แบบที่พูโลเคยมีจดหมายเรียกค่าคุ้มครองหรือไม่ บีอาร์เอ็น ต่างกับพูโลครับพูโลเนี่ยครับใช้วิธีการส่งจดหมายเรียกค่าคุ้มครองจากบริษัทโดยตรง
ครับ
นะครับถ้าไม่จ่ายก็หมายถึงว่าทำไม่ได้งานตรงนั้นนะครับเครื่องจักรจะถูกเผาคนงานจะถูกยิงนะครับแต่ขบวนการ บีอาร์เอ็น นะครับเป็นขบวนการแบ่งแยกดินแดนที่สร้างภาพลักษณ์นะครับจะไม่เรียกค่าคุ้มครองโดยตรงจากบริษัทจากห้างร้านที่เข้าไปรับเหมาก่อสร้างถนนหนทางในพื้นที่ครับ บีอาร์เอ็น เนี่ยครับจะ เรียกค่าคุ้มครองด้วยการขอเงินสนับสนุนและจะผ่านทางคนของ บีอาร์เอ็น ที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับเข้าใจว่าถ้าเป็นฝีมือของ บีอาร์เอ็น ในการเผารถสร้างถนนครั้งนี้นะครับเนื่องจากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ครับไม่ได้จ่ายเงิน
อ่ะสัญญาณ มีปัญหานะครับก็สรุปพี่ไชยยงค์กำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องการเผารถแบ็คโฮ พูโลเนี่ยเขาจะมีวิธีเก็บตังค์ก็คือว่าส่งจดหมายไปหาเจ้าของเลยแต่ว่า
ค่ะ ใช่
บีอาร์เอ็น ด้วยความที่ต้องการรักษาภาพลักษณ์ก็เลยจะติดต่อผ่านคนกลาง
ค่ะ
คนมีอิทธิพลอีกทีหนึ่งนะครับพี่ไชยยงค์กลับมาแล้วครับเชิญต่อเลยครับพี่ไชยยงค์ครับ
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเป็นฝีมือของ บีอาร์เอ็น นะครับ บีอาร์เอ็น นะครับต้องการที่จะ ทำลายความมั่นใจและก็ต้องการที่จะให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่มีความสามารถในการที่จะให้ความคุ้มครองนะครับผู้ที่เข้าไปทำงานในการรับเหมาก่อสร้างถนนหนทางในพื้นที่นะครับ นี่คือ2อย่างนะครับ
ครับ
ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ บีอาร์เอ็น นะครับที่ผ่านมานะครับ บีอาร์เอ็น ไม่เคยที่จะเรียกค่าคุ้มครองนะครับแต่ขอการสนับสนุนขบวนการเท่านั้นนะครับ
ครับ พี่ไชยยงค์ครับ บีอาร์เอ็น เนี่ยเขาขอ การสนับสนุนเนี่ยเป็นแบบครั้งเดียวก้อนเดียวหรือว่าต้องสนับสนุนเขาทุกเดือนครับพี่ไชยยงค์
ครับแล้วแต่กิจการครับอย่างถ้าบริษัทรับเหมาก่อสร้างอย่างนี้นะครับก็ขอครั้งเดียวนะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเขาจะดูวงเงินของการ รับเหมานะครับแล้วก็เรียกร้องว่าจะขอกี่เปอร์เซ็นต์จากวงเงินนั้นนะครับ
อืม
นะ นี่คือลักษณะของ บีอาร์เอ็น นะครับ
ครับ
บีอาร์เอ็น เนี่ยครับเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับว่าเป็นขบวนการที่หนึ่งครับไม่สนับสนุน ให้คนเนี่ยครับ ติดยาเสพติดนะครับค้ายาเสพติดแต่ บีอาร์เอ็น ครับ ขอเงินสนับสนุนจากขบวนการใหญ่นะครับที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายแล้วก็ส่งไปยังต่างประเทศนะครับ บีอาร์เอ็น พยายามสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองครับ
ครับนี่ก็ส่วนของ บีอาร์เอ็น